วันนี้เรามีภาพคอนเสิร์ตคริสต์มาสซานต้าร็อกปาร์ตี้ที่บ้านสุรพงษ์สระบุรีเขาขนทัพนักร้องจากค่ายสมอรูมมาร่วมปาร์ตี้กันอย่างคับร้านถึงสามวงแนวหน้าของค่ายสมอรูมสมเกียรติเจ้าของบทเพลงอายโดนใจวัยจ๊าบกับแนวร็อกรุ่นใหม่หัวใจสมอรูม ตามมาด้วยวงร็อกหน้าใสๆแบบป๊อปๆอย่าง Summer Stop ที่เล่นเอาทั้งร้านเหมือนโดนเวทมนต์ความมันสนุกไปกับพวกเขาเจ้าของเพลงสุดดังรักษาสัญญา ก่อนจะปิดท้ายกับวงแนวย้อนยุคอิเล็กทรอนิกส์เจ้าของเพลงติด top chart คลื่น Love อย่างพบกันใหม่ใช่แล้ว Polycat นั่นเองที่เล่นเอาสนุกสนานมันกันไปทุกรสชาติกันเลยทีเดียวกับวง Polycat ที่ไม่มีผิดหวังต้องบอกว่างานนี้ไม่มีผิดหวังสำหรับใครที่มาร่วมงานในครั้งนี้กันเลย และในช่วงท้ายนี้กับช่วง Love Song ที่พามาอัปเดตเพลงรักกิจกรรมทางดนตรีกันอย่างนี้และอย่างแน่นอนในทุกสัปดาห์ของรายการเมาส์กันวันหยุดและต้องขอขอบคุณ Love Station หนึ่งร้อยสองจุดสอง เมกะเฮิรตซ์ และ Love Wave คลื่นดีๆที่เดี๋ยวได้พบกันอย่างแน่นอนวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ